ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่
ครับสวัสดีครับน้องๆครับ สำหรับวันนี้ 919 ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเราก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคมนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเปิดรายการนะครับตอนนี้เรา ได้คลิป วิดีโอส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยจากน้องๆของเรามาแล้วนะครับก็เป็นผลงานของน้องพฤทธิพลนะครับซึ่ง ถึงจะอยู่ไกลแต่ว่าก็ส่งพลังใจมาได้ตลอดเวลานะครับน้องอยู่ที่สำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่นะครับ น้องให้ชื่อผลงานว่า ส่งพลังใจ สู้วิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับน้องพฤทธิพลนะครับอยู่ถึงเชียงใหม่แต่ว่าก็ มีความรู้สึกดีๆส่งมาให้ครอบครัวประเทศไทยของเรานะครับก็เดี๋ยวพี่จะส่ง รางวัลพิเศษไปให้นะครับนะก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ฝากไปถึงทั้งน้องๆทุกๆหน่วยงานนะครับของเรานะครับที่จะร่วมกันส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันนะครับก็เป็นสิ่งดีๆที่เราจะทำให้กับสังคมโดยรวมของสังคมไทยของเรานะครับเพราะว่า วิกฤตโควิดตอนนี้หนักหนาเหลือเกินนะครับในแต่ละวันทั้งผู้ติดเชื้อทั้งผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นกันอยู่ตลอดเลยนะครับนั้นก็ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการสร้างพลังใจให้กันและกันนะครับแล้วก็อยู่กันด้วยความไม่ประมาทนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับท่านประธานศาลปกครองสูงสุดท่านก็ได้ ให้มีการจัดประชุมผู้บริหารศาลปกครองชั้นต้นวาระพิเศษนะครับซึ่งเป็นการประชุมทั้งในส่วนกลางแล้วก็ภูมิภาคนะครับผ่าน ระบบ IT ของเรานะครับก็ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับถึงสถานการณ์โควิด ในทั้งภูมิภาคแล้วก็ส่วนกลางนะครับเราก็ มาให้ข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ ใครยังมีปัญหาอะไรนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การแก้ปัญหาสถานการณ์โควิดที่อยู่กระจายไปทั่วประเทศไทยแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ในส่วนที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องที่เราพยายามรณรงค์ให้บุคลากรของเราเนี่ย ได้รับการฉีดวัคซีนกันอย่างทั่วถึงนะครับก็ปรากฏว่า สรุปแล้วนะครับถึงวันนี้นะครับ ในส่วนกลางของเรานะครับมีฉีดวัคซีนไปแล้วอยู่ที่ประมาณ 81% นะครับ แต่ถ้าเรารวมทั้งผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับรวมถึงผู้ที่มีการลงทะเบียนนะครับมีกำหนด นัดหมายที่แน่นอนแล้วนะครับถ้ารวมทั้งสองส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 91% นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนกลางนี้ก็ยังมี บุคลากรของเราที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนอยู่ประมาณ 9% นะครับซึ่งตรงนี้ก็ ให้ทาง หัวหน้าหน่วยงานนะครับก็ไปติดตามดูว่าบุคลากรของเรานะครับติดขัดปัญหาเรื่องอะไรหรือจะเป็น โรคประจำตัวหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องทำความเข้าใจว่าการฉีดวัคซีนก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมีโรคประจำตัวหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในส่วนภูมิภาคนะครับก็ตอนนี้ รายงานมาว่าทั้งหมด ภูมิภาคทั้ง 14 แห่งนะครับโดยรวมแล้วก็ฉีดวัคซีนไปแล้วถึง 61% ด้วยกันนะครับแต่ถ้ารวมทั้งในเรื่องของที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว รวมถึงที่ลงทะเบียนไปแล้วมีกำหนดนัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 84% นะครับก็มีผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็อยู่ที่ประมาณ 16% นะครับก็ เราก็ใช้แนวทางเดียวกันนะครับในเรื่องของการทำความเข้าใจแล้วก็สอบถามในเรื่องของข้อจำกัดอะไรต่างๆเราจะได้มาช่วยกันตรงนี้นะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนนี้ก็เป็นการ นอกจากจะเป็นภูมิคุ้มกันหมู่แล้วนะครับก็ยังที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของตัวเราเนี่ยนะครับมันมีมากขึ้นนะครับก็สามารถที่จะป้องกันได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ ดีกว่าที่เราจะ ละเลยตรงนี้ไปนะครับก็ฝากพวกเราไว้ทุกๆคนนะครับทุกๆหน่วยงานนะครับได้ทำความเข้าใจกับบุคลากรของเรานะครับเพื่อที่เราจะได้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับองค์กรของเราด้วยแล้วก็ ในภาพรวมของประเทศไทยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ครับแล้วก็เมื่อวานนี้อีกเช่นกันนะครับก็หลังจากที่มีการประชุมทางท่านผู้บริหาร ศาลปกครองทั้งส่วนกลางและภูมิภาคไปแล้วนะครับก็ ต่อจากนั้นเลยนะครับก็ ท่านประธานก็มีการนัดหมายให้ประชุมคณะอนุกรรมการบริหารศาลปกครองด้านการป้องกันและการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับก็ประชุมต่อกันไปเลยนะครับก็ ในที่ประชุมนะครับมีมติสำคัญซึ่งพี่จะเอามาสื่อสารให้กับพวกเรานะครับจะได้ทราบว่าตอนนี้เนี่ย ทาง ส่วนของผู้บริหารของเราเนี่ยนะครับมีกำหนด มติมาตรการอะไรออกไปในเรื่องของสถานการณ์โควิดที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะครับขออนุญาตอ่านเป็นมติให้พวกเราได้รับทราบกันนะครับ สืบเนื่องจากว่า ขณะนี้ทางสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ย มีความรุนแรงแล้วก็ขยายไปในวงกว้างอย่างรวดเร็วนะครับก็ทำให้มีผู้ที่มีความเสี่ยงสูงจะต้องรอคิวเข้ารับการตรวจคัดกรองจำนวนมาก ทั้งในพื้นที่ของโรงพยาบาลแล้วก็พื้นที่ให้บริการตรวจคัดกรองอื่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็อาจจะส่งผลให้บุคลากรที่ต้องเข้ารับการตรวจเนี่ยเกิดความเสี่ยงการติดเชื้อสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกทั้งขณะนี้ทางหลายโรงพยาบาลนะครับก็มีการ งดให้บริการการตรวจคัดกรอง แล้วก็การตรวจคัดกรองของศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยก็จะมีการสอบสวนในเรื่องของความเสี่ยงเข้มงวดมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ส่งผลให้การเข้ารับการตรวจคัดกรองค่อนข้างยากลำบากมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ประกอบกับขณะนี้ทางบุคลากรส่วนใหญ่ของเรานะครับก็ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะครับดังนั้นก็เพื่อให้ หน่วยงานของเรานะครับมีแนวปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับทาง อนุกรรมการก็เลยมีมติดังนี้นะครับ อนุกรรมการมีมติว่ากรณีที่มีบุคลากรในหน่วยงานนะครับเป็นผู้ที่ติดต่อหรือสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ ก็ขอให้ทางผู้บัญชาเนี่ยพิจารณาข้อมูลความเสี่ยงของบุคลากรแต่ละรายนะครับหากทางท่านผู้บัญชาเนี่ยเห็นสมควรที่จะให้มีการ มีคำสั่งกักตัวนะครับหรือให้ work from home เป็นเวลา 14 วัน นับจากวันที่ติดต่อหรือสัมผัสผู้ติดเชื้อเนี่ยก็โดยในระหว่างนั้นนะครับก็ให้ บุคลากรของเราเนี่ยสังเกตอาการนะครับณที่พักอาศัยนะครับ หากจะมีอาการผิดปกติหรือเหตุอื่นอันควรสงสัยนะครับก็ให้รีบรายงานผู้บัญชานะครับแล้วก็รีบเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้ออย่างโดยด่วนนะครับตรงนี้ก็เป็นมติของคณะอนุกรรมการบริหารศาลปกครองนะครับในเรื่องของโควิด -19 นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะเป็นมติให้พวกเราทราบก็คือว่า ซึ่ง ทางที่ประชุมก็เห็นว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่รุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็คาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกพอสมควรกว่าจะผ่อนคลายนะครับ ซึ่งประกอบกับขณะนี้ทางหน่วยงานของเราเองนะครับก็มีความพร้อมในด้านเทคโนโลยีแล้วในระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็สามารถที่จะดำเนินการจัดอบรมสัมมนาโดยระบบออนไลน์ได้นะครับดังนั้นก็เพื่อให้โครงการการอบรมสัมมนาต่างๆเนี่ยสามารถดำเนินการต่อไปได้เนี่ยก็ จึงเห็นสมควรให้หน่วยงานที่มีความพร้อมนะครับให้นำรูปแบบออนไลน์เนี่ยมาใช้ในการจัดอบรมสัมมนาตามความเหมาะสมต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถึงพี่ก็ดังที่ได้เคยคุยกับพวกเราไว้แล้วนะครับ เราต้องมีความพร้อมในการสร้างระบบที่จะต้องเดินหน้าต่อไปในสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยคงไม่หายไปจากโลกนี้อย่างรวดเร็วนะครับมันคงเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าที่เราจะสร้างระบบ work from home จนไปสู่ work from anywhere ก็แล้วแต่นะครับรวมถึงเนี่ยครับการจัดอบรมสัมมนาเนี่ยก็ต้องเดินหน้าไปให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าพอเกิดสถานการณ์แล้วพวกเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราวางระบบเตรียมเอาไว้นะครับต้องใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับก็ขอให้พวกเรามีกำลังใจมีพลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ทำงานของเรานะครับเพราะพี่ย้ำอยู่เสมอว่า เราคือศาลปกครองของประชาชนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเวลาใดเราก็สามารถส่งมอบผลงานให้กับประชาชนให้ได้นะครับเพราะทุกที่คือที่ทำงานของพวกเราชาวศาลปกครองนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ ให้พวกเราก็ส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขและก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับให้เขามีพลังกายพลังใจที่จะต่อสู้ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันกับพวกเรานะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ให้มีพลังใจพลังกายที่ดีนะครับครับสวัสดีครับ
ในวันนี้ที่โลกไม่ปลอดภัย เจ้าโควิดตัวร้ายทำให้คนหวาดกลัว แต่เรามีฮีโร่คอยช่วยเหลือ ให้พวกเราปลอดภัย พร้อมดูแลรักษา เขาไม่ได้มีฤทธิ์ที่เหนือคน ไม่ได้มีเวทมนต์แต่ไม่มีวันยอมแพ้ แม้ต้องพบปัญหาที่มากมาย ก็ยังสู้ต่อไป ด้วยหัวใจที่มั่นคง ขอบคุณคุณหมอที่ต่อสู้เพื่อพวกเรา นักรบเสื้อกาวคือฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเกราะกำบังมีพลังปกป้องโรคภัย พวกเราอุ่นใจเรามียอดมนุษย์คุณหมอ ขอบคุณคุณหมอทีมช่วยเหลือพยาบาล ทุกคนต่างช่วยกัน ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เสียสละตนเองทำหน้าที่สู้สุด หัวใจ พวกเราคนไทย ขอบคุณเหล่ายอดมนุษย์ ด้วยความรักที่มอบให้ผู้คน ทุ่มเทด้วยความหวัง และใจที่ศรัทธา ไม่เคยท้อแม้วันที่หนักหนา ร่างกายจะอ่อนล้า ไม่เคยหมดความหวัง เขาไม่ได้มีฤทธิ์ที่เหนือคน ไม่ได้มีเวทมนต์แต่ไม่มีวันยอมแพ้ แม้ต้องพบปัญหาที่มากมาย ก็ยังสู้ต่อไป ด้วยหัวใจที่มั่นคง ขอบคุณคุณหมอที่ต่อสู้เพื่อพวกเรา นักรบเสื้อกาวคือฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเกราะกำบังมีพลังปกป้องโรคภัย พวกเราอุ่นใจเรามียอดมนุษย์คุณหมอ ขอบคุณคุณหมอทีมช่วยเหลือพยาบาล ทุกคนต่างช่วยกัน ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เสียสละตนเองทำหน้าที่สู้สุดหัวใจ พวกเราคนไทย ขอบคุณเหล่ายอดมนุษย์ พวกเราคนไทย ขอบคุณเหล่ายอดมนุษย์ ขอบคุณคุณหมอทีมช่วยเหลือพยาบาล ทุกคนต่างช่วยกัน ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เสียสละตนเองทำหน้าที่สู้สุด